ก่อนอื่นก็ ต้องขออนุโมทนากับญาติโยมทุกท่านที่มาปฏิบัติธรรม วันนี้วันอาทิตย์หลังจากที่เมื่อวานนี้ ท่านทั้งหลายก็ มาร่วมบำเพ็ญกุศล อุทิศถวายพระเดชพระคุณหลวงป๋า 92 ปีชาตกาลปีนี้ก็ เรียกว่าถ้านับอายุท่านตั้งแต่วัน ที่ท่านเกิด วันที่ 6 มีนาคม เป็นปีที่ 92 นะ แล้วก็ วันมรณภาพ วันที่ 7 ตุลาคม 2 ปีนะ ปี 661 ตุลาคม 63 64 จะครบ 2 ปีก็ วันที่ 7 นะ เราก็บำเพ็ญกุศลเป็นประจำ ปีละ2 ครั้ง นะปีละ2 ครั้ง วันคล้ายวันเกิดแล้วก็วันคล้ายวันมรณภาพ ที่ ตกลงกันในส่วนของศิษยานุศิษย์ ที่ ประสงค์จะเป็นการ กตัญญู แสดงถึงความกตัญญูแสดงออกถึงความกตัญญู กตเวทิตานะกตัญญูนั่นก็เป็นความ รู้คุณ นะ กตเวทิตาก็ ปฏิบัติตอบแทนคุณ อันนี้แยกเป็นสองส่วนคุณธรรมแยกเป็นสองส่วน บางคนก็บอกว่ากตัญญูกตัญญูก็รู้คุณ รู้คุณแล้วอาจจะไม่ได้ ปฏิบัติหรือลงมือ ทางด้าน พฤติกรรม โดยเฉพาะทางกายทางวาจา อาจจะเพียงแค่ว่า สำนึกในบุญคุณเข้าใจถึงสิ่งที่ท่าน เป็นผู้เป็นบุพการีที่ได้ ทำดีก่อนทำดีมาก่อนบุพการีก็แปลว่าผู้ที่ทำดีมาก่อนเหมือน พ่อแม่ ที่อนุเคราะห์ลูก นะ ให้ลูกเกิดแล้วก็เลี้ยงลูก ตั้งแต่เล็กจนโต ทำโดยไม่ได้หวังผลตอบแทน เป็นคุณธรรมของท่านในฐานะที่เป็น ผู้ใหญ่ ก็จะมีเมตตา มีพรหมวิหาร บางทีเราเรียกว่าพรหมวิหารนี่ก็ต้องบอกว่า มีครบทั้งเมตตา กรุณา มุทิตาอุเบกขานะ พรหมวิหารไม่ได้มีเพียงแค่เมตตาอย่างเดียว แต่เราพูดกันว่าเมตตา เป็นส่วนใหญ่และเมตตานั่นก็เป็นพื้นฐาน ที่พ่อแม่ บุพการีผู้มีคุณ ที่ได้ ทำให้เรานะ พ่อแม่ก็ทำต่อลูก ครูบาอาจารย์ก็ทำต่อศิษย์ แม้แต่เพื่อนร่วม สังคม เพื่อนสนิทที่เป็นมิตรกัน พวกพ้องกัน หรือมนุษย์มนุษย์กับมนุษย์ มนุษย์กับสัตว์ สัตว์กับสัตว์ เราอยู่ร่วมโลกกันเราก็เอื้อเฟื้อกัน มีโอกาสที่จะช่วยเหลือกัน หรือว่าเผื่อแผ่กันได้ อันนี้มันก็มีพื้นฐานมาจากความเมตตาที่ มีอยู่ในจิตใจเป็นคุณธรรมพื้นฐาน ถ้ามีปฏิบัติมากๆเข้า คุณธรรมพื้นฐานนั้นก็จะ เขาเรียกว่าเป็นพรหมวิหาร พรหมวิหารก็หมายถึงว่าความประเสริฐ นะ คนดีก็จะมี ส่วนที่เป็น ความดีเป็นเครื่องหมาย ที่ท่านบอกว่านิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตาความกตัญญูก็เป็นเครื่องหมายของคนดี หรือ เป็นพรหมวิหาร หรือธรรมที่เป็นเครื่องอยู่ นะ ที่ประเสริฐ ถ้าแปลว่า พรหมก็แปลว่าประเสริฐ พรหมไม่ใช่หมายถึงเฉพาะ พรหมที่เป็นเทวดาที่ไปเกิดในพรหมโลก คำว่าพรหมแปลว่าประเสริฐ แต่ ตัวพรหม นะคนที่ไปเกิดเป็นพรหมเนี่ยเขามีความประเสริฐเราจึงเรียกว่าพรหม ประเสริฐเพราะว่าเขามีคุณธรรม มีคุณธรรม อะไรอ่ะ มีเมตตา มีกรุณามีมุทิตาอุเบกขาอยู่ในใจ เป็น สิ่งที่เขาเรียกว่าเหมือนกับเครื่องอยู่อาศัย ของ ถ้าคนเราจะอยู่บ้านนะ ถ้าเรามีบ้าน ก็จะต้องมี เครื่องประกอบของบ้านมีหลังคามี เสามี ห้อง มี ส่วนที่เราใช้สอย อยู่อาศัยได้นะ ฉันใด ธรรมะผู้ที่จะมี คุณธรรมที่เป็นบุพการี สามารถที่จะ แสดงออก มาเป็น ในทางปฏิบัติ เช่นว่า มีพลังมากก็จะช่วยเหลือผู้คน ไม่ใช่เฉพาะ พวกพ้องที่ ตัวเอง ใกล้ชิด ไม่ใช่เฉพาะพ่อแม่กับลูก นะแต่โดย เรียกว่าสัญชาตญาณหรือสามัญสำนึกขั้นพื้นฐานมนุษย์เราหรือสัตว์ทั้งหลายเนี่ย นะ ก็จะยึด คำว่ายึดก็มาจากคำว่าสัตตะที่แปลว่าผู้คล้องนั่นแหละ สัตตะ ความยึดความติด ยึดถือในตัวตน ยึดถือใน ของของตน อันนี้เป็นสัญชาตญาณ ที่มีในมนุษย์ทุกคนแล้วก็ในสัญชาตญาณนั้นมันก็มี กิเลสคือความยึดถือนั้น ทางด้านจิตใจ บางครั้งเราก็ยึดว่าคนนี้เป็นลูกของเราเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง อนุเคราะห์เราก็ต้องช่วยเหลือเราก็ต้อง บำรุง เลี้ยงดูเนี่ยแหละ มันก็มีธรรมชาติในส่วนที่ เขาเรียกว่าสัญชาตญาณ ให้สัตว์ทั้งหลายเนี่ยมันต้องดูแลเลี้ยงลูกของมัน นะแต่ถ้าเราเข้าใจมีปัญญาขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง เราจะมองเห็นมากขึ้น ว่าสิ่งที่ทำนั้นนะอันนั้นเราเป็นความดีเพราะฉะนั้นความดีที่เราอย่างน้อยจุดประกายเบื้องต้นมาจาก เรายึดว่าเขาเป็นลูกเขาเป็น สมบัติของเรานะ แต่ขยายเพิ่มขึ้นมาว่า สิ่งที่เราทำเนี่ยมันเป็นความดี เมื่อเรามีลูกเราก็รักลูกอ่ะก็ถูกแล้วแล้วก็ มีเพิ่มขึ้นให้ครบนะในส่วนที่เรียกว่า กรุณามุทิตาอุเบกขา แล้วก็ถ้าจะให้ดีขึ้นไปอีกก็ ไม่ใช่เฉพาะลูกของเรานะไม่ใช่เฉพาะทรัพย์สมบัติของเราไม่ใช่เฉพาะข้าทาสบริวารใกล้ชิด เพื่อนพ้องให้ขยายออกไปแบบไม่เลือกหน้าท่านว่า มาเมตตาก็จะเป็นเมตตา ที่ระดับสูงขึ้นไปอีก ในนี่เราสูงกว่าพรหมเว้ยสูงกว่าพรหมเป็นอัปปมัญญาคือไม่จำกัดเลย อย่างพระพุทธเจ้าผู้ละกิเลสได้ ท่านจะไม่เลือก ไม่เฉพาะเจาะจงไม่จำกัดเฉพาะ พวกพ้องหมู่คณะ ท่านจะมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา แบบ เรียกว่าคำว่าอัปปมัญญาก็คือไม่จำกัด ไม่เลือกที่รักไม่มักที่ชังนี่นะอันนี้ก็เป็นคุณธรรมที่เราควรจะได้ศึกษาเรียนรู้ วันนี้ก็เอาไว้เป็นข้อคิดให้ท่านทั้งหลาย นะว่า ท่านที่ ปฏิบัติตัว ในฐานะที่เป็นศิษย์เนี่ยเรารู้จักกตัญญูรู้จัก ตอบแทนคุณ อันนี้ก็เป็นพลังส่งอีกส่วนหนึ่งว่ารู้คุณเราสำนึกคุณเนี่ย เราแสดงออกด้วยการทำดีตอบ นะอันนี้ก็จะเพิ่ม พลังในส่วนของ กตัญญูให้มากขึ้น แล้วก็ เป็นสิ่งที่ โลกที่อยู่ด้วยกัน หมู่สัตว์ที่อยู่ด้วยกัน ควรจะมี ไม่เฉพาะแค่ว่าเขามีบุญคุณต่อเรา ผู้อื่นที่อาจจะไม่ได้มีบุญคุณต่อเรา ใจเราจะได้กว้างเข้าไปอีกว่า เวลาเราทำดีต่อใครๆเนี่ย แม้แต่คนที่ไม่ได้ทำดีต่อเรามาก่อนเรายังต้องทำความดีกับเขาเลย นะ ฉะไหนครูบาอาจารย์หรือผู้มีพระคุณคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเราจะไม่ดีตอบนะ ก็จะต้องดีตอบอันนี้เป็นหลักการพื้นฐาน ที่ท่านทั้งหลายพึงเอาไปปฏิบัติแล้วก็พึงทราบ ด้วยปัญญาว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันมีเหตุมีผล เป็นเหตุผลที่เราสำนึกได้ด้วยปัญญาที่เรามี แล้วก็เพิ่มพูนปัญญานั้นให้มากขึ้น ด้วยการภาวนาทำภาวนานะอย่างที่เรามาปฏิบัติธรรมกันอย่างเงี้ยวันเนี้ย นะ เรามาทำภาวนาทำภาวนาคือทำความดีที่เราทำไว้เนี่ยอย่างเช่นเมื่อวานนี้ท่านทั้งหลาย มาเสียสละ มาบริจาค มาร่วมกันทอดผ้าป่าก็ดีร่วมกัน บริจาคในส่วนของ สมทบทุนในการหล่อรูปเหมือนหลวงป๋าหล่อรูปเหมือนพระเดชพระคุณ หลวงป๋าถึง9องค์นะ ซึ่ง อาตมาเองก็ไม่ได้นึกว่าจะมาก จำนวนหลายองค์ทีเดียวอย่างเงี้ยนะ ก็อยากจะให้ถ้าว่า เรามีกำลังเราก็จะพอทำไป ปีละองค์สององค์ แต่ว่า พูดไปพูดมาคนโน้นก็จะทำคนนี้ก็จะทำตรงโน้นก็จะเอาตรงนี้ก็จะหล่อ มารวมกันสุดท้ายก็รู้สึกว่า เป็น ความสามัคคีพร้อมเพรียงกัน ที่ว่าเหนือความคาดหมายอยู่เหมือนกัน นะแต่ก็หวังว่าสิ่งที่เป็นความดีแบบนี้ ที่เรามีกันเนี่ยทั้งความสามัคคีความเสียสละ จะมี อย่าง ต่อเนื่องไม่ใช่เกิดเป็น เฉพาะเป็นครั้งเป็นคราวชั่ววูบชั่ววาบแล้วก็หายไป คุณธรรมมันจะต้อง มีอยู่ในใจของเราเป็นพื้นฐาน แล้วก็เมื่อประสบโอกาสประสบกับ ภาวะ ที่มัน จะต้องมีคุณธรรมอย่างนี้ออกมาแสดง ให้เห็นเป็นรูปธรรม คุณธรรมอันนั้นนะมันจะต้องมีอยู่ก่อนเป็นพื้นฐาน ถึงจะ แสดงออกมาได้นะอันนี้ก็ ส่วนที่เรามาทำภาวนาจึงจำเป็น นะว่า ไม่ว่าจะเป็นเมตตา กตัญญูกตเวทิตา ความรู้จักให้ทานหรือเสียสละปริจาคะความเสียสละ ปล่อยวางความเสียสละแบ่งปัน ความเสียสละ เพื่อ ประโยชน์ ของผู้อื่น ไม่เห็นแก่ตัว นะอันเนี้ยทำให้มากๆแล้วก็ คุณธรรมที่เราทำให้มากๆเมื่อเรา จับต้องได้นะเพราะว่าคุณธรรมนั้นเป็นของละเอียด มันเกิดขึ้นในใจเนี่ย ถ้าเราไม่มีปัญญาเราจะมองไม่เห็น เราไม่เห็น ไม่เข้าใจ เมื่อไม่เห็นเมื่อไม่เข้าใจต้องทำบ่อยๆมันเอาสังเกตดูได้ว่า เวลาที่เรารู้จักเสียสละเรารู้จัก ปล่อยวางเรารู้จักช่วยเหลือกัน มันเป็นยังไง นะ เอาตรงนั้นน่ะ มาภาวนา เวลาเมตตาเราก็แผ่เมตตา สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์เนี่ยนะว่างั้นนะนึกถึงว่า ก็ถ้าเรายังเป็นมนุษย์เป็นสัตว์ทั้งหลายเป็นผู้คล้องเนี่ย เมื่อยึดมากก็ทุกข์มากแหละ ยึดน้อยก็ทุกข์น้อย แต่เราทุกคนยังมีความยึดกันหมดอ่ะ ยึดก็ต้องมีทุกข์แหละ ทีนี้มีทุกข์ก็ต้อง ช่วยกันแบ่งปัน ช่วยกันปลดเปลื้อง ทุกข์ของตนทุกข์ของเพื่อนเพื่อนมนุษย์ ให้ บรรเทาเบาบาง นะ ทีนี้จะทำให้เบาบางได้เนี่ยท่านก็บอกว่า อุปาทานปัญจุปาทานนะขันธ์ความยึดมั่นในขันธ์ความยึดมั่นในรูปเสียงกลิ่นรสสิ่งสัมผัสความยึดมั่นใน รูปในเวทนาในสัญญาในสังขารในวิญญาณที่ เข้าไปยึดกามคุณเข้าไปยึด ความเป็นตัวตน เข้าไปยึดความคิดความเห็น บางครั้งเรา สำคัญด้วยอุปทานนะ มันไม่ใช่ สิ่งที่ จะเป็นของยึดมั่นได้ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็ดับลงเกิดขึ้นแล้วก็ดับลงเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาพิจารณาให้เห็น พิจารณาให้เห็นเราจะรู้ว่าอ๋อสัตว์โลกทั้งหลายเนี่ยสัพเพสัตตา ที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งปวง เมื่อเราต่างคนต่างก็ต้องเกิดแก่เจ็บตาย ไม่นานเราก็ล้มตายกันแล้วก็ตายแล้วก็เกิดใหม่ตายแล้วก็เกิดใหม่ นะ จะไปมีเวรกับกันทำไม อเวลาโหนตุ อย่าได้มีเวรกับกันและกันเลยนะ แผ่ไปอย่างเงี้ย เป็นการสอนใจตัวเราเองด้วย แล้วก็หวังดีต่อผู้อื่นด้วยว่าเขา พึงจะมีแบบ ความไม่มีเวร ไม่ทำร้ายกัน ที่พระพุทธเจ้าท่านสอน ในวัน แสดงโอวาทปาติโมกข์ ที่ผ่านมาก็ไม่กี่วันนี้เองนะวันมาฆบูชา ท่านก็สอนว่า อนุปวาโทอนุปคาโต ไม่เข้าไปว่าร้ายกัน ไม่เข้าไป กระทบกระทั่งเบียดเบียนกันจนถึงฆ่าฟันกัน นะซึ่ง พระพุทธเจ้าก็สอนมาตั้ง 2,500 กว่าปีมาแล้วนะ แต่ก็ยังมีอยู่ก็ยังเป็นกันอยู่ทุกวันเนี่ยนะชาวโลก ไม่ได้ไกลจากตัวเรา ชาวโลก ที่เป็นมนุษย์ที่จะเรียกว่าเป็นสัตว์ที่ประเสริฐที่สุดแล้วเนี่ย มันก็ยังมีการเบียดเบียนกันไม่ได้หยุดหย่อน จะมากจะน้อยเท่านั้นแหละ เดี๋ยวตรงนู้นมีเดี๋ยวตรงนี้มีถ้าเราเห็นเดี๋ยวนี้ก็มีข่าวเราก็จะเห็นข่าวยิ่งมี สื่อให้เราเห็นได้มาก เราเห็นได้ทุกวัน สมัยก่อนนี้อาจจะบอกว่าสื่อมันไม่มีใครทำอะไรกันตรงไหนเราก็ไม่เคยรู้แต่เดี๋ยวนี้ก็รู้กันมาก ใครทำอะไรเขาก็ เอามาบอกให้รู้นะ เราจึงเห็นว่าความจริงมันปรากฏชัดตามที่พระพุทธเจ้าท่านสอน ความจริงนี้เป็นสัจจะนะสัจจะที่ เกิดขึ้นแต่มันเป็นสัจจะ ที่ไม่ใช่สัจจะของพระอริยะ นะเป็นสัจจะของโลก สัจจะแบบนี้ก็ เราก็ต้องเห็นนะ มันเป็นสามัญญะ ความเป็น โดยทั่วไปสามัญญะลักษณะที่มีอยู่โดยทั่วไป แล้วก็ เอามาสอนใจเราเวลาเราภาวนาก็ เราแผ่เมตตาก็แล้วกัน นะขออย่าได้มีความเบียดเบียนกัน อย่าได้มีความโลภ อย่าได้มีความทุกข์ อย่าทั้งหลายเสร็จแล้วก็ ให้รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งหลายเถิดนะ ปรารถนาดีต่อผู้อื่นก็เป็นภาวะที่เรียกว่าเมตตา พรหมวิหารมันเกิดขึ้นในใจของเรามากขึ้นมากขึ้นได้ โดยภาวนาบ่อยๆภาวนาบ่อยๆภูมิส่วนที่เป็นปัญญาเนี่ยที่จะรู้ สำนึกแล้วก็เข้มแข็งในส่วนของเมตตามันก็จะมากขึ้น โดยที่เรา ไม่ต้องไป action ไปปฏิบัติ ในภาคเขาเรียกว่า ต้องไปช่วยเหลือ หรือว่าต้องไปท่องนะ เป่าประกาศให้ใครต่อใคร ได้ยินได้ฟังแหละนะ เอาเป็นว่าเวลาเราปฏิบัติแผ่เมตตาเนี่ยเรานั่งแผ่เมตตาอยู่ตรงนี้แหละ แผ่ไปได้ทั่วโลกแผ่ไปโดย เอาเป้าหมายจะแผ่ให้มนุษย์นะแผ่ให้เทวดาแผ่ให้ สัตว์เดรัจฉาน แผ่ให้อินพระอินทร์พระพรหม นะ ผู้มีเวรอะไรทั้งหลายเนี่ยแผ่ได้หมดแหละ แต่ว่าเวลาจะแผ่เนี่ยท่านก็บอกว่าขอให้เรามีสัตว์เป็นอารมณ์ นะมีสัตว์เป็นอารมณ์จะแผ่ให้ใครก็นึกถึง สัตว์ชนิดนั้นนึกถึงหน้าบุคคลนั้น นึกถึงฐานะของท่านเหล่านั้นเหล่านั้นเป็นผู้ที่ กำลังอยู่ในทุกข์อย่างไรอย่างไร แล้วถ้าเราปรารถนาจะช่วยเขาเนี่ยอันนี้ต้องเป็นกรุณาแล้ว นะกรุณามันสูงขึ้นไปอีกคืออยู่นิ่งไม่ได้แล้วต้องไปช่วยต้องลงมือช่วยต้อง ไปบอกชี้แจงอะไรก็แล้วแต่ให้พ้นทุกข์ให้ได้นะ อันนี้เราก็ยังเป็นอีกขั้นหนึ่ง คุณธรรมสูงขึ้นไปอีกเหมือนพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าท่านพ้นทุกข์บรรลุธรรมของพระองค์เองแล้วเนี่ย ทรงมีพระกรุณาคุณ ไม่ปรินิพพานเสียโดยเร็ว ต้องช่วยเหลือ สั่งสอนให้มนุษย์ให้เทวดาเนี่ย ฟังธรรมจนกระทั่งรู้เข้าใจ แล้วก็ใครมีอินทรีย์พอที่จะฟังได้ใครมีอินทรีย์พอที่จะพัฒนาได้ ท่านก็สอนจนกระทั่ง ได้เป็นพระอริยบุคคลนับไม่ถ้วนนะ อันนี้พ้นทุกข์ไปได้เพราะว่าพระกรุณานะ อันนี้เราก็เอามาเทียบเคียงว่าเราเองจะปฏิบัติได้มากน้อย ในเรื่องของกรุณา หรือมุทิตาอุเบกขาก็ตามอันนี้ก็ เอามาปฏิบัติภาวนาแล้วเวลาภาวนาก็นึกถึงภาวะสภาวะธรรมแบบนี้แหละ นะให้เกิดขึ้นในใจของเรา ก็เรียกว่าพรหมวิหารธรรมะที่เป็นเครื่องอยู่ ของคนดี ผู้ประเสริฐ ผู้ที่เป็นพรหมเขาไปเกิดเป็นพรหมได้เพราะเขามีคุณธรรมนี้ ถ้าเราอยากจะ ยกคุณธรรมของเราให้สูงขึ้นกว่าความเป็นมนุษย์ในปัจจุบันเนี่ย มนุษย์ก็เรียกว่ามีใจสูงแล้วล่ะ นะ เทวดาก็มีใจ ที่รู้จัก ความละอายรู้จัก ความกลัวต่อบาปแต่พรหมเนี่ย มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเพิ่มขึ้นมา เป็นคุณธรรมของพรหมเขา นะซึ่งอันนี้ก็เราก็ เรียนรู้นะแล้วก็ มาฝึกปฏิบัติอยู่เสมอ ทุกขณะที่เราปฏิบัติได้เป็นบุญที่เราค่อยๆสั่งสมพอกพูน ให้มากๆนะ เป็นที่พึ่งของเราท่านบอกว่าบุญที่เราทำเนี่ยเป็นที่พึ่ง ของเราในปัจจุบันและอนาคตนะ วันนี้ท่านทั้งหลายก็มาทำบุญกันก็ขออนุโมทนากับทุกท่าน